นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวและนักวิเคราะห์กลุ่มหนึ่งเสนอความเห็นว่า วัตถุอวกาศที่มาจากนอกกาแล็กซีของเรา อย่างโอมูอามูอาที่สร้างความฮือฮาในการปรากฏตัวในปี 2017 ซึ่งในขณะนี้ได้ออกจากระบบสุริยะและกาแล็กซีของเราไปแล้ว พวกเขาเชื่อว่า โอมูอามูอาเป็นยานสอดแนมของอารยธรรมต่างดาว มันอาจเกี่ยวข้องกับ UFO หรือปรากฏการณ์ UAP ปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ปรากฏชื่อตามคำนิยามใหม่ของสหรัฐ โดยเชื่อว่าโอมูอามูอากับปรากฏการณ์ที่ไม่ปรากฏชื่อนี้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นจริง โอมูอามูอา อาจกำลังสแกนย่านใกล้เคียงของโลกเพื่อหาสัญญาณอะไรบางอย่าง ในขณะนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ใหม่ล่าสุดว่า เราไม่ใช่สายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดชนิดเดียวในจักรวาล โดยมันมีปัจจัย2เหตุผลสำหรับหลักฐานดังกล่าว อย่างแรกก็คือวัตถุในอวกาศที่ค้นพบในปี 2017 ที่พวกเขาตั้งชื่อว่าโอมูอามูอา มันมีรูปร่างแบนราบ และดูเหมือนว่ามันจะถูกผลักออกจากดวงอาทิตย์ ราวกับมันสามารถเคลื่อนที่ได้เอง รูปร่างคล้ายแพนเค้กนี้พ่นพลังงานออกมาจากหางทุกๆ 8 ชั่วโมง ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยากจากมาตรฐาน ของวัตถุดวงดาวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์น้อยหรืออุกกาบาต รวมทั้งการเคลื่อนที่ของดวงดาวทุกดวงในบริเวณใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ มันดูแปลกและแตกต่างจากวัตถุที่เราเคยรู้จัก ประการที่2ที่ทำให้เชื่อว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลก็คือ การที่เพนตากอน กำลังพิจารณารายงานที่ส่งไปยังสภาคองเกรส โดยระบุว่าปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ปรากฏชื่อหรือ UAP ที่พวกเขารวบรวมได้นั้นบางอย่างเป็นเรื่องจริง แต่พวกเขาไม่สามารถอธิบายและไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ หาก UAP ปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ปรากฏชื่อที่พวกเขาค้นพบมาจากจีนหรือรัสเซีย และมีความเสี่ยงด้านความมั่นคงของประเทศ การมีอยู่ของวัตถุ UAP เหล่านี้ จะไม่ถูกสหรัฐเปิดเผยต่อสาธารณชน ดังนั้นมันจึงมีเหตุผลที่จะสรุปว่ารัฐบาลสหรัฐเชื่อว่าวัตถุเหล่านี้บางส่วนไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากมนุษย์ ไม่ได้มาจากประเทศจีนหรือรัสเซีย สิ่งนี้ทำให้เกิดความเป็นไปได้2ประการ ก็คือ UAP ที่ไม่สามารถอธิบายได้เหล่านั้น เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือมาจากอารยธรรมต่างดาวชั้นสูง ความเป็นไปได้ทั้งสองแบบบ่งบอกถึงสิ่งใหม่ และมันน่าสนใจ เพราะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ดังนั้นการศึกษาปรากฏการณ์ที่ไม่ปรากฏชื่อ UAP จึงควรเปลี่ยนจากการครอบครองประเด็นสนทนาของผู้บริหารความมั่นคงแห่งชาติและนักการเมือง ไปเป็นเวทีวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์ศึกษามากกว่าที่จะเป็นข้าราชการ UAP ปรากฏการณ์ที่ไม่ปรากฏชื่อจำนวนมาก ส่วนใหญ่อาจเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่หากหนึ่งในนั้นอาจเป็นของมนุษย์ต่างดาว ปรากฏการณ์โอมูอามูอา ก็มีความเป็นไปได้อย่างสูง ว่ามันจะเป็นของอารยธรรมต่างดาว ลักษณะรูปร่างของวัตถุอวกาศที่มาจากนอกกาแล็กซีโอมูอามูอานั้น ใหญ่เกินกว่าที่พวกมันจะมีต้นกำเนิดมาจากธรรมชาติล้วนๆ มีบทความที่เขียนในปี 2009 โดยคำนวณจากหินในดวงดาว ตามที่นักวิจัยทราบในระบบสุริยะของเรา และสมมติว่าหินเหล่านั้นถูกขับออกจากระบบดาวเคราะห์ที่คล้ายกัน ซึ่งโคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่น จำนวนของวัตถุที่ถูกขับออกมาเป็นหินอวกาศเหล่านั้น เราต้องพบหินแบบนี้เป็นจำนวนมากที่มีลักษณะคล้ายกับโอมูอามูอา ปริมาณของหินดวงดาวเหล่านี้ มันควรจะมีจำนวนถึง 4 ล้านล้านก้อน ที่มีลักษณะคล้ายกับโอมูอามูอา ภายในระบบสุริยะของเรา ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง และถ้าพวกมันถูกกระจัดกระจายไปตามวิถีโคจรแบบสุ่ม มันก็น่าจะมีความเป็นไปได้ ที่มันจะเคลื่อนที่ไปในทุกทิศทาง แต่เรากลับไม่พบวัตถุดังกล่าวที่เหมือนกับโอมูอามูอาเลย จากตัวเลขที่วิเคราะห์มันสมเหตุสมผลว่า โอมูอามูอาเป็นวัตถุประดิษฐ์ในภารกิจเป้าหมายไปยังดวงอาทิตย์ โดยมุ่งเป้าไปที่การรวบรวมข้อมูลจากบริเวณที่เอื้ออาศัยได้ใกล้โลก ในขณะที่มีคนสงสัยว่า โอมูอามูอาอาจกำลังดึงเอาข้อมูลจากยานสำรวจ หรือ UFO ที่ตกบนโลกก่อนหน้านี้หรือไม่ กรณีเช่นนี้รูปร่างแบนๆของโอมูอามูอา อาจเป็นรูปร่างของตัวรับ ดังนั้นโอมูอามูอาเมื่อถูกแสงแดดผลัก มันไม่ใช่ รูปร่างของมันไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์ในการขับเคลื่อนอย่างเดียว แต่เป็นผลพลอยได้ของรูปร่างแบนบางของมัน แรงผลักที่คล้ายกันจากการสะท้อนแสงอาทิตย์ จะเกิดขึ้นลักษณะคล้ายกับดาวหาง แต่หางของโอมูอามูอาเป็นลักษณะของพลังงานที่พุ่งออกมาคล้ายตัวเร่งจรวด มันถูกระบุไว้ในปี 2020 ลักษณะพลังงานที่ขับเคลื่อนออกมาจากหางของโอมูอามูอา ถูกพบโดยกล้องโทรทัศน์แพนสตาร์ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่พบมัน นอกจากนี้ กล้องแพนสตาร์ยังพบว่าผนังบางของโอมูอามูอามีอัตราส่วนพื้นผิวต่อมวลเพื่อวัตถุประสงค์ที่เฉพาะและแตกต่างกันกับหินอวกาศ ในขณะที่ความเป็นไปได้ที่ปรากฏการณ์ไม่ทราบชื่อที่เราพบเห็นบนโลก อาจมาจากต่างดาว แม้จะเป็นการคาดการณ์เกินจริง แต่การเคลื่อนไหวของวัตถุอวกาศอย่างโอมูอามูอา อาจหมายถึงการสแกนสัญญาณจากทุกทิศทาง มันอาจรับสัญญาณ จากวัตถุที่ไม่ปรากฏชื่อ ที่ถูกส่งมาสำรวจโลก โอมูอามูอาอาจเป็นยานที่ส่งยานสำรวจขนาดเล็กไปยังชั้นบรรยากาศของโลกโดยไม่มีใครสังเกตเห็น เพราะมันมาเยี่ยมก่อนที่กล้องแพนสตาร์จะเริ่มปฏิบัติการ การให้เหตุผลเชิงจินตนาการนี้ โอมูอามูอา ก็อาจอนุมานว่าทำหน้าที่เป็นที่จอดรถบนทางช้างเผือก และปล่อยยานขนาดเล็กเพื่อลงสำรวจโลก เพื่อไม่ให้ทราบที่มาของมัน ซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูง เพราะยานขนาดเล็ก หรือ UFO ไม่สามารถเดินทางข้ามกาแล็กซี่หรือข้ามจักรวาลมายังโลกได้ ดังนั้นมันควรจะมียานแม่ หรือที่จอดรถสำหรับพวกมัน แต่แทนที่จะแค่สงสัยเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เป็นไปได้ เราควรรวบรวมข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้น และชี้แจงธรรมชาติของปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ โดยปรับใช้กล้องที่ล้ำสมัย บนกล้องโทรทัศน์มุมกว้างที่เฝ้ามองท้องฟ้า โดยไม่จำกัดเฉพาะรัฐบาลเท่านั้น การค้นหาปรากฏการณ์ผิดปกติในตำแหน่งทางภูมิศาสตร์เดียวกัน กับที่รายงานวัตถุที่ไม่ปรากฏชื่อ และไม่สามารถอธิบายได้ และให้นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ ไขปริศนา และเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา เราควรเปิดใจให้กว้างยอมรับความเป็นไปได้ ที่วันหนึ่งวิทยาศาสตร์อาจเปิดเผยความจริง ในเรื่องที่ทุกคนไม่คาดคิดและมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ในขณะนี้วัตถุอวกาศ ที่เชื่อว่าเป็นยานสอดแนม ของอารยธรรมต่างดาว ได้ออกนอกระบบสุริยะ และกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราไปแล้ว หากมันเป็นจริงมันกลับไปพร้อมกับข้อมูลต่างๆของโลกและระบบสุริยะของเรา โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ